สวัสดีครับ เธอเคยรักใครจริงหรือเปล่า เธอเคยมีหัวใจบ้างหรือเปล่า อยากให้ตัวเธอนั้นลองเปิดใจ ถึงแม้ว่าฉันจะดูว่างเปล่า แต่สิ่งที่ฉันทุ่มเทให้ไป มันคือความห่วงใยจากใจจริง ขอฟังหน่อยครับ ก็หัวใจ ไม่มีอะไรซื้อได้ ทุกการกระทำที่ทำไป เธอรู้ไหมเพราะอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะรักคำเดียว เหตุผลข้อเดียวที่อยากทำเพื่อเธอ ยังมีแค่ศักดิ์ศรีในใจ ทั้งหมดนี้เพราะรักคำเดียว สักใจในเธอเพื่อเธอได้ทุกอย่าง หากว่าเธอยิ้มได้ ต่อให้ตายฉันก็จะทำ เธอจะมองฉันยังไงก็ตาม ก็ไม่ทำให้ฉันนั้นหยุดรักเธอ ยังเป็นห่วงเสมอไม่เปลี่ยนใจ ก็หัวใจ ไม่มีอะไรซื้อได้ไปไฟโบกทุกการกระทำที่ทำไป เธอรู้ไหมเพราะ อะไร ถ้าไม่ใช่เพราะรักคำเดียว เหตุผลข้อเดียวที่อยากทำเพื่อเธอ ยังมีแค่ศักดิ์ศรีในใจ ทั้งหมดนี้เพราะรักคำเดียวสักใจในเธอเพื่อเธอได้ทุกอย่าง หากว่าเธอยิ้มได้ ขอบคุณครับ ข้างบนสวัสดีครับ ข้างบนสวัสดีครับผม ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยเร็ว ไปฟังสิ ถ้าไม่ใใจเพราะ อยากทำเพื่อเธอ อยากไม่แค่ศักดิ์ศรีในใจ ทั้งหมดนี้เพราะรักคนเดียวสักฉันได้ทำเพื่อเธอได้ทุกอย่าง หากว่าเธอยิ้มได้ ต่อให้ตายฉันก็จะทำ โอ้ แค่เธอยิ้มได้ ต่อให้ตายฉันก็จะทำ โอ้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สบายดีไหมครับทุกคน วันนี้ครับเรามาที่ The Grand Opening ของ Pet Club นะครับผม Pet Club เป็นยังไงครับผม ไม่รู้ ทำไมไม่รู้ล่ะครับผม สัตว์น้อย สัตว์เลี้ยงของเราครับ ลูกของเราเองครับ Pet Club นะครับ เป็นเหมือนเปรียบเสมือนอนุบาลของสัตว์เลี้ยงของเรานะอย่างของผมนะครับ ลูกของผมคือ ลูกของผมก็เป็นคนสิครับ แล้วก็น้องแมวด้วยครับผม มีหลายตัวมากเลยนะครับ อย่างเช่น วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง MeO มากนะครับบูธ MeO ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ ทำไมครับ มีเรื่องกับมีปัญหาเหรอครับผม เกิดอะไรขึ้นเล่าให้เราเล่าให้เขาฟังหน่อย เขาอยากรู้ ก็ที่จริงแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาที่วันนี้นะครับ ก็เราอยู่ที่ jas Urban ศรีนครินทร์นะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาวันนี้เช่นกันนะครับ แล้วก็ เอ่ออากาศดีครับ ชิล ชิลไหม ถ้าใครบอกว่าร้อนผมจะไม่ได้ ต้องบอกว่าชิลครับ ชิลไหม ทั้งทั้งที่อาจจะร้อนแต่ก็ต้องชิลนะครับผม เพราะว่า วันนี้เรามาในงานนี้งานนี้นะครับมีจะมีแต่เรื่องดีๆนะครับ มีแต่ประโยชน์ให้กับคนที่รักแมวนะครับ เราจะอธิบายหลายๆอย่างให้กันและกันฟังนะครับ ผมมีอะไรแชร์กันได้ มี ความทรงจำอะไรกับเกี่ยวกับแมวก็บอกกันได้นะครับผม ส่วนอากาศเย็นมาก เนี่ยกูฝนตกเลยใส่ ขอบคุณมากครับพี่อาทิตย์ช่วยด้วยก็ได้ไหนเดี๋ยวพี่ยื่นให้ละ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ ผมตื่นเต้นมากนะครับ เพราะ เพิ่งไปเรียนมาแล้วก็พอเจอกันหลายๆวัน ช่วงนี้เจอกันบ่อยนะครับ คิดถึงครับ ถ้าไม่ถ้าไม่เจอกันจะไม่คิดถึง ล้อเล่นครับล้อเล่นครับคิดถึงกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าดีใจเพราะว่าทุกครั้งที่เรามาเราก็อยากจะ หาอะไรใหม่ๆมาเล่นหาโชว์ใหม่ๆมามาร้องใช่ไหมครับไม่ต้องห่วงครับไม่มีเพลงใหม่ครับเพราะว่าโหลดไม่ทันครับ แต่มีอยู่เพลงนี้ที่ผมชอบมากอยากจะให้ทุกคนช่วยกันร้องครับผม ไปฟังกันเลยครับ ฮัลโหล มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกสักทีแต่ว่าความรักก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม จะบอกให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมายไปไฟ มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ไปไฟบอกได้ครับก็ไม่บอกไม่เป็นไร แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี่ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมายที่รักพร้อมกันจะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม จะบอกให้ฉันหยุดหัวใจ เย้ ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยื อยู่ตรงนี้ จะให้เธอจนกว่า ดังกว่านี้ ขอบคุณครับ เธอคือความ ถ้าเธอไม่รับมัน อีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่เอา เอา แป๊บหนึ่งนะครับฮัลโหล อะไรครับแบตหมด แผ่นหมด แผ่นหมดนะครับผมไม่เป็นไรครับเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรัก
ค่ะขอเสียงกรี๊ดให้กับคุณเจมมาด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขออนุญาตขออนุญาต